ยังสุขิตาโหมะขอให้พวกเราจงเป็นผู้ถึงความสุข นิทุกขาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์อโรคาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีโรคอภยาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีภัย อนันตรายาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีอันตราย อนุปัทวาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีอุปสรรคอเวราโหมะจงเป็นผู้ไม่มีเวรอภยาปัชชาโหมะจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนอนีคาโหมะจงเป็นผู้ไม่มีความลำบาก สุขีอัตตานังปริหารามาจงรักษาตนให้อยู่เป็นสุขเถิดสัพพะทุกขสมุทยาปมุญจามาจงพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ปฏิลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉามาจงอย่าได้พรากจากสมบัติที่ตนได้แล้ว ปริสุทธิสกาโหมะ เป็นผู้มีความบริสุทธิ์เป็นของของตน ปริสุทธิทายาทาเป็นผู้มีความบริสุทธิ์เป็นทายาท ปริสุทธิโยนีเป็นผู้มีความบริสุทธิ์เป็นแดนเกิด ปริสุทธิพันโทเป็นผู้มีความบริสุทธิ์เป็นเผ่าพันธุ์ ปริสุทธิปฏิสรโนเป็นผู้มีความบริสุทธิ์เป็นที่พึ่งอาศัย ยังปริสุทธิทิงจรามากำลังประพฤติความบริสุทธิ์อันใดไว้ ตัสสะปริสุทธิยาทายาทาภวามาติ จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของความบริสุทธิ์นั้นๆสืบไป สัพเพสัต สัพเพโพธิสัตตาโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดเป็นชลาภุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นคัพภสยกะจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ ทั้งลูกหลานเหลนโหลนญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทางกายธรรมวาจาธรรมวจีธรรม วจนธรรม วาจาธรรมวาทธรรมโอวาทธรรม มโนธรรม มนุธรรมมนุสธรรม เจตธรรมเจตสิกธรรมเจตนาธรรมสัญเจตนาธรรม จัตตธรรมเจตธรรมนายเวรและเทวัน พรหมันเขมันเขมรันขแมรมัน ปัญญามันพรหมปัญญามันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน สุขีทีคายุกาภเมภิเวทนาสีลิสันจังวุธาปจายโนจตารโรพระมหาพรหมวิหารธรรมวัฏทันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาตสุเปคาติ